เอาแล้วครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนด้วย วันนี้นะครับพบกับเกม Battlefield V นะครับ วันนี้ภารกิจของเราคือเป็นทหารญี่ปุ่นนะครับ เราจะเป็นหน่วยแพทย์จะไม่ใช้อาวุธปืนเลยเด็ดขาดนะครับ คอยวิ่งรักษาคนเจ็บอย่างเดียวเลยนะครับ จะเล่นเหมือนในหนังภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนะครับ ที่สมัครเข้ามาเป็นทหาร แต่จะไม่ขอใช้อาวุธนะครับ จะเข้ามาเป็นหมอ เพื่อช่วยคนอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ใช้อาวุธ
手当てだ。
ข้างหน้ามีคนเจ็บช่วยได้หนึ่งข้างหน้ามีคนเจ็บ เราต้องเข้าไปช่วย
大丈夫、安心しろ。
ช่วยได้สองไป ภารกิจเราตอนนี้เราจะไม่ใช้ปืนนะครับ เราจะช่วยคนเจ็บอย่างเดียว อ้าวหมอตายแล้วครับ <laughs> ผมเริ่มจะอดทนไม่ไหวแล้วนะแต่ไม่เป็นไรครับ ภารกิจของเราวันนี้คือเราจะไม่ใช้ปืนเด็ดขาด วิ่งช่วยคนอย่างเดียว ไป
もう大丈夫だ。
โอ้ ไม่ทันได้ช่วยหรอกครับ ผมก็ตายอย่างเดียว แต่เราเป็นหมอเราจะไม่ฆ่าคน เรามีหน้าที่ช่วยอย่างเดียว จะไม่ยิงคนเด็ดขาด ล่วงแล้ว แต่เราทนไม่ไหวแล้ว เราขอยิงเลย เพื่อช่วยเพื่อนของเรา เราทนไม่ไหวแล้ว เราต้องช่วยเพื่อนของเรา
すぐに助ける。これで大丈夫だ。
เราช่วยเพื่อนของเรา ต่อมาถึงโดนลูกปืนก็ไม่เป็นไร ยิงเข้าไปข้างหน้า โอ้ย หมอตาย หมอล้มแล้ว เราต้องใช้ปืนมั่ง เรายังยึดติดหนังเกินไปแต่ไม่เป็นไร เพราะถ้าเกิดเราไม่ช่วยเลย ฝั่งเราอาจจะแพ้ได้ ศัตรูยิงมาข้างหน้า กรุณาช่วยหมอด้วย
やられた。誰か
ขอบใจมาก หมอ มีข้างหน้าล้มหนึ่ง ยิงกบเข้าไป โดนไฟ หมอล่วง อ้าว ไอ้ตัดเผากูอยู่นั่นแหละ ช่วยด้วยหมอ โดนย่างอยู่ ไอ้พวกอเมริกาย่าง ช่วยข้าด้วยหมอ ระวังไฟ ยิงกดเข้าไปข้างหน้า หมอโดนเผาอีกแล้ว โอ้ย ไม่ตายดีเลยหมอ
頼む。誰か。衛生兵。
โอ้ ไม่ไหวแล้ว ยอมตายดีฟ้า อุ้ย อ้อ หมอมาช่วยทางนี้ด้วยหมอ ผมได้รับบาดเจ็บ กันข้าศึกไว้ขอบใจมากหมอ เดี๋ยวเวลากลับขึ้นไปสู้และช่วยคนเจ็บ แตก ยิงปืนใหญ่เข้าไปกดปึ้งระเบิด สมัยก่อนปืนนี้อาจจะเหมือนสองส่ง
手当てだ。
โดนไฟข้างหลัง โอ้โดนยิง พวกเมกันมันเผาเรา
やられた。手当てを頼む。
โอ้โหส้นตีนเยอะจัดไม่อยู่แล้วเกิดใหม่ดีฟ้า ท่านผู้ชมเหมือนตอนนี้ ฝั่งเรากำลังจะแพ้นะครับ ตอนนี้เรารบกับอเมริกานะครับเราจะท่าทางเราจะสู้ไม่ได้ มีข้างหน้าล้มหนึ่ง ยิงกดเข้าไป ยิงอาวุธกดเข้าไปอึ้ง ยิงกดเข้าไป ให้เลือดเอาเลือดไป เฮ้ยข้างหน้ามีคนเจ็บ
助けに来たぞ。
ช่วยเพื่อนก่อน ไปถอย ข้างหน้ามีคนเจ็บ
すぐ助ける。
ข้ามาช่วยแล้ว ยิงกดเข้าไป
うん、
โดน เติมเลือด ข้างหน้ามีคนเจ็บ เราต้องดันเข้ามาข้างหน้าเพื่อช่วยคน
直してやる。
เอาเพื่อน เข้ามาช่วยแล้วกดไว้ให้ อย่าให้ศัตรูเข้ามาได้ ศัตรูยิงมาทางไหน
大丈夫だ。
เข้ามาช่วยแล้วเพื่อน
安心しろ。
ใจแข็งไว้นะ โอ้ยหมอล้มแล้ว มีใครช่วยหมอไหม
助けてくれ。やられた。
เราไม่รอแล้ว เกิดใหม่เพื่อมาช่วยทีม ในที่สุดทีมเราก็แพ้นะครับ เอาละครับท่านผู้ชม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กด แชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ